โอเค ช่วงนี้มีหลายคนที่เขาถามผมเข้ามาว่าเล่นกับเพื่อนยังไง หรือว่าหาเงินให้เพื่อนยังไง เพราะว่าช่วงนี้โอ้โหผู้เล่นใหม่เยอะมากๆ แล้วคนที่เป็นผู้เล่นเก่านี่เขาก็แบบอยากจะช่วยเพื่อน อยากจะหาเงินให้เพื่อนอะไรแบบเนี้ย เช่นทำธุรกิจบังเกอร์ด้วยกันยังไง พวก เอ็ม ซี ซี อี โอ เรียกง่ายๆว่าทุกอย่างที่มันอยู่ใน free roam เนี่ยมันทำได้กันยังไงนะ มันก็เป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆในเกมนี้ แต่มีหลายคนเลยที่ไม่รู้ เพราะว่าเกมนี้มันเอาง่ายว่ามันไม่บอกอะไรเลยเราสักอย่างนะ ก็ต้องไปลองผิดลองถูกกันเอาเอง แต่ไม่จำเป็นละ เพราะว่าผมจะมาบอกวิธีการในคลิปนี้นี่แหละ ก็พร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยสำหรับวิธีแรกก็จะเกี่ยวข้องกับการสมัคร เอ็ม ซี แล้วก็ ซี อี โอ เริ่มตั้งแต่พื้นฐานเลยนะ ก็มาดูกันเลย โอเค เรามาดูวิธีการสมัคร เอ็ม ซี หรือว่า ซี อี โอ กันอย่างแรกก่อนเลย ก็จะสอนพื้นฐานก่อนนิดนึงนะ อย่างว่อนไวสำหรับคนที่ไม่รู้มาก่อน ก็ให้กดปุ่ม M กดปุ่ม M นะ ใน พี ซี ก็กดง่ายๆ แต่ถ้าเป็นสำหรับคนที่เล่นใน Joy Controller เนี่ย ก็ให้กดปุ่มตามเนี่ยที่ผมโชว์ขึ้นให้ดูก็แล้วกัน ใน พี ซี ก็จะเป็นไอ้ปุ่มสี่เหลี่ยมอันใหญ่ๆอ่ะที่อยู่ตรงกลาง ส่วนถ้าเป็น Xbox กดปุ่มไอ้ทางด้านซ้ายมือนะ อย่างที่เห็นกดค้างเอาไว้นะ มันก็จะมีหน้าต่าง Interaction Menu แบบนี้ขึ้นมา แล้วก็ถ้าเรามีตึก Office ซี อี โอ แล้วเนี่ย ก็จะมีคำว่า SecuroServ ขึ้นคำนี้นะ จะเป็นใช้สมัคร ซี อี โอ ส่วน เอ็ม ซี ก็จะเป็น Motorcycle Club นี่ไง ตัวย่อของ เอ็ม ซี นะ ก็สมัคร เอ็ม ซี กับสมัคร ซี อี โอ ได้ที่นี่เลย สองตัวนี้ ในคลิปนี้ผมจะสมัครเอ่อ ซี อี โอ ให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามันคล้ายๆกันนะ เรากดเข้าไปเหมือนกับ Enter สองครั้งอ่ะ มันก็จะมีขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะ เราเป็น ซี อี โอ แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเมื่อกี้นี้สำหรับคนที่จะเล่นกับเพื่อนใช่ไหม เรากดเข้าเอ่อ SecuroServ ไปก่อนรอบหนึ่ง แล้วก็เลื่อนมาตรงนี้ มันจะเขียนว่า looking for work ก็เหมือนกับว่าเราจะให้เพื่อนชวนได้อะให้เพื่อนชวนเข้า ซี อี โอ ได้นะ ของ เอ็ม ซี ก็มีเหมือนกัน เนี่ย looking for work looking for an เอ็ม ซี คล้ายๆกัน ถ้าเราอยากเล่นกับเพื่อนเนี่ย ผมก็แนะนำให้เรากดเป็น on เอาไว้ ดีกว่า off นิดนึง เนี่ย ตั้งเป็น on เอาไว้ ถ้าเราแบบอยากเล่นกับเพื่อน มาสมัคร ซี อี โอ ให้ดูก่อน แต่ทำให้ดูทีละ step แล้วกัน เมื่อกี้ผมไปไวเกิน อ่ะ กด M ขึ้นมา แล้วก็กดเข้าไปที่ SecuroServ แล้วก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามีคำว่า Hire Associate อันนี้ก็จะคือชวนคนอื่นเข้ามาในปาร์ตี้เรา หรือว่าการหาลูกตีนี่แหละ ทำไมไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟเลยวะ เออนี่ไงว่าละหลุดออกมาจากเซิร์ฟ อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟแป๊บ จะได้ทำให้คนดูดู มา ใครหลุดจากเซิร์ฟบ่อยช่วงนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจอะไร มันเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ของ Rockstar Oh my god ผมรอประมาณ ยี่สิบ นาทีเนี่ย พูดจริงเนี่ย อื้อหือ ถ้าจะรอนานขนาดนี้ตะกี้ถึงไหนแล้ววะ ก็ เอ่อ กด กด M นะ เอา interaction menu ขึ้นมา แล้วก็นี่ไง มันจะมีคำว่า Hire Associate ขึ้นมาแล้ว ตะกี้มันไม่มีคนอยู่ในเซิร์ฟเลย ผม เอ่อ ออกมาหาเซิร์ฟที่มีคนอยู่นะ นี่ไง มันจะมีoption ให้เราเลือกนะเราสามารถชวนชวนเพื่อนของเราเนี่ยให้เข้าตี ซี อี โอ ของเราได้ เอคำว่า nearby คำแรกที่เราเห็นอันนี้นะ มันก็จะ ชวนเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆกับเราจะใกล้ขนาดไหนก็เอาเป็นว่าอยู่ตรงหน้าเราเลยแล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันกี่ feet หรือกี่ฟุตหรือกี่กิโลเมตร แต่ว่าไม่ถึงกิโลเมตรหรอกเอาแบบมันยืนอยู่ตรงหน้าเลยอ่ะก็ให้กดตรงนี้ไปนะแล้วเพื่อนจะมีคำชวนขึ้นมาแล้วก็กดเข้าไปรับคำชวนซะคนที่เป็นเพื่อนนะส่วนอันต่อมาก็ looking for work ก็จะเป็นคำสั่งที่ผมบอกไปตอนแรกนะที่เรากดจาก off ให้เป็น on ซะมันก็จะมีรายชื่อเพื่อนขึ้นมาในในหมวดนี้ถ้าเพื่อนของเราเลือกเป็น on เอาไว้ต่อมาก็อันนี้ง่ายๆเลยเป็น friend หรือว่าเป็นเพื่อนของเรานะถ้ากดไปแล้วเพื่อนของเราก็จะได้รับคำเชิญที่เรากดชวนเข้ามาแล้วก็ crew ก็เป็นใน crew ของเรานี่แหละง่ายๆต่อมาก็เป็นผู้เล่นอันนี้ก็จะเป็นชื่อผู้เล่นที่เราสามารถชวนได้ในเซิร์ฟเวอร์นี้โอเคแล้วมันก็เพิ่งตายไปเมื่อกี้อันนี้ก็เป็น rival นะ rival ก็คือคนที่อยู่ เอ็ม ซี หรือว่า ซี อี โอ ตรงกันข้ามกับเรานี่ก็จะมีคนสมัครเอาไว้แล้วก็สามารถกดชวนได้เอาง่ายๆอ่ะให้เราเลื่อนหาชื่อเพื่อนของเราตรงเนี้ยไปเรื่อยๆนะเลื่อนแบบนี้ไปเรื่อยจนกว่าจะเจอชื่อเพื่อนเราหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเราสมัคร เอ็ม ซี อยู่เนี่ยแล้วเราสมัคร ซี อี โอ มันจะมองไม่เห็นกันนะมันจะชวนกันไม่ได้แล้วก็ให้เพื่อนออกจาก เอ็ม ซี แล้วออกจาก ซี อี โอ ก่อนเราถึงจะชวนเพื่อนเข้ามาในตีได้สำหรับของ เอ็ม ซี นี่เดี๋ยวให้ดูมันก็คล้ายๆกันนะนะก็ออก ซี อี โอ ก่อนที่จะไปสมัคร เอ็ม ซี อันนี้คือ looking for work นะถ้าใครอยากให้เพื่อนชวนก็กด on เอาไว้ใครวะเนี่ยนี่ของ เอ็ม ซี จะเป็นคำว่า find prospect นะครับถ้าเราจะชวนเพื่อนคนอื่นเข้ามาในตี้ของเราสังเกตคำสั่ง nearby friend crew player เหมือนกันเลยโอ้โหอะไรเนี่ยมาก่อม็อบกันตรงนี้เลยเนี่ยเออลืมบอกโอเควิธีการรับคำเชิญเข้าตี้สมมุติว่ามีเพื่อนเราส่งคำเชิญมาใช่ไหมถ้าเป็นของ ซี อี โอ ก็สังเกตจะมีข้อความขึ้นทางด้านซ้ายมืออย่างที่เห็นอันนี้แล้วก็เราเปิดมือถือขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ Secure Serve อันนี้นะมันจะเป็นของเอ่อเมนูของ ซี อี โอ โดยเฉพาะเลยแล้วกดเข้าไปแล้วก็กดตอบรับคำเชิญของคนที่เขาเชิญมาซะก็ถือว่าโอเคเรียบร้อยแต่ถ้าสำหรับ เอ็ม ซี นี่ไอ้คำเตือนเนี่ยมันจะขึ้นมาตรงเมนูตรงกลางนี่แทนที่เป็นรูปสีส้มที่ตรงกลางโทรศัพท์เลยนะแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็ตอบรับคำเชิญของ เอ็ม ซี ของเพื่อนซะก็ถือว่าเรียบร้อยสำหรับวิธีที่สองนี่ก็จะผมจะมาบอกรายได้เกี่ยวกับการที่เราอยู่ในปาร์ตี้ของ เอ็ม ซี แล้วก็ ซี อี โอ สำหรับรายได้ของลูกปาร์ตี้ใน เอ็ม ซี กับ ซี อี โอ เนี่ยมันจะไม่เหมือนกันเลยนะรายได้ของคนที่อยู่ในตี้ ซี อี โอ กันแล้วกันมันจะได้เงินเข้าตัวละครในทุกๆสิบห้านาทีที่เราอยู่ในปาร์ตี้นั้นถึงเราจะเล่นธุรกิจบังเกอร์แล้วหัวปาร์ตี้ของเราเนี่ยส่งธุรกิจบังเกอร์เป็นล้านเลยนะแล้วลูกปาร์ตี้เนี่ยจะได้เงินหลักล้านหรือว่าหลักแสนด้วยหรือเปล่าผมก็ตอบนะว่าไม่ไม่ได้เลยสักบาทนึงอะเพราะว่าระบบจ่ายเงินของ ซี อี โอ นี่เราจะได้เงินในทุกๆสิบห้านาทีในขณะที่เรากำลังอยู่ในปาร์ตี้นั้นโดยในสิบห้านาทีแรกสุดเนี่ยเราจะได้เงินแค่ ห้าพัน ก่อนนะส่วนในสิบห้านาทีถัดๆไปเนี่ยเราจะได้เงิน หนึ่งหมื่น แทนแล้วก็จะหยุดอยู่แค่นั้นแหละเพดานมันอยู่แค่ หนึ่งหมื่น จะได้เงิน หนึ่งหมื่น ในเกมในทุกๆสิบห้านาทีมันไม่มีทางทะลุไป สองหมื่น สามหมื่น ได้ทำให้ในหนึ่งชั่วโมงแรกที่เราอยู่ในปาร์ตี้ ซี อี โอ เนี่ยก็จะได้เงินทั้งหมด ส สามหมื่นห้าพัน และในชั่วโมงต่อๆไปก็จะได้เงิน สี่หมื่น แบบนี้ไปเรื่อยๆ พอดูแล้วมันก็จะเห็นว่าได้ไม่เยอะเลยนะ แต่ถ้าเราอยู่ในตี้แล้วทำ วี ไอ พี work เนี่ยสำหรับตี้ ซี อี โอ นะสำหรับมือใหม่นี่ผมว่าเงินได้โอเคอยู่ แต่ว่าผมจะพูดทีหลังในคลิปนี้แล้วกัน เรามาดูสำหรับระบบ เอ็ม ซี กันก่อน มันจะแตกต่างจากระบบ ซี อี โอ ไปอย่างสิ้นเชิงเลย เพราะว่าคนที่อยู่ในปาร์ตี้ เอ็ม ซี นี่จะได้เงินค่าจ้างได้จ่ายเป็นรอบรอบละ ห้าพันห้าร้อย ต่อภารกิจเลย ไม่ใช่ว่าต้องรอ สิบห้า นาที หรือว่าอะไรเหมือนกับ ซี อี โอ เมื่อกี้ ไม่ว่าหัวตี้ เอ็ม ซี ของเราเนี่ยจะทำธุรกิจบังเกอร์หรือว่าไนท์คลับเราก็ได้รายจ่ายหรือว่าค่าจ้างรอบละประมาณ ห้าพันห้าร้อย มันจะดีกว่าระบบ ซี อี โอ ก็ตรงที่พอเราทำ quest เสร็จก็ได้เงินค่าจ้างเลย ไม่ต้องเสียเวลารออะไร แต่ทั้ง เอ็ม ซี กับ ซี อี โอ เนี่ยมันเฉลี่ยออกมาแล้วตกอยู่ประมาณชั่วโมงละ สี่หมื่น เท่าๆกันนะเพราะงั้นไอ้เงินค่าจ้างตรงนี้นี่ไม่ค่อยจะมีใครสนใจกันสักเท่าไหร่อะเนาะโดยรวมนี่ถ้าจะทำภารกิจอะไรที่อยู่ใน free roam ผมแนะนำให้สมัคร ซี อี โอ จะดีกว่า เพราะมันมีลูกเล่นเยอะกว่า แล้วก็ได้เงินค่อนข้างโอเคกว่านิดนึง แต่ก็ต้องขอบอกเสริมไว้อีกนิดนึงว่า Rockstar เนี่ยเขาเคยออก patch มา update เกี่ยวกับระบบเงินค่าจ้างนี้มาค่อนข้างที่จะหลายรอบแล้วเหมือนกันนะ ในอนาคตผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเปลี่ยนหรือเปล่า แต่ก็มีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกัน แต่ถึงอย่างนั้นที่ผมเข้าใจนี่มันเหมือนเป็นรายได้เสริมมากกว่า มันไม่ใช่รายได้หลักอะไร เพราะว่ารายได้หลักมันมีให้เล่นเยอะอยู่แล้วนะ ทั้งเล่นธุรกิจเล่นเอ่อ heist อะไรแบบนี้ เพราะงั้นนี่ก็เก็บเป็นความรู้แล้วกันสำหรับรายได้คนที่อยู่ในปาร์ตี้ ซี อี โอ แล้วก็ เอ็ม ซี ต่อมาผมก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการทำ heist นิดๆหน่อยๆ มันอาจจะเป็นเทคนิคที่ดูแล้วเล็กๆนะ แต่ว่าช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากๆ ในช่วงที่มีคนแย่งกันเข้าเล่นเกมแบบว่าจนทำให้เซิร์ฟเวอร์เกมนี่มันรับไม่ค่อยจะไหวอะเซิร์ฟล่มบ่อยในช่วงนี้สำหรับคนที่เป็นหัวห้องในการทำภารกิจ heist ผมก็จะแนะนำให้เราสร้างห้องในเซิร์ฟ Invite Only Section เท่านั้น แทนที่เราจะไปสร้างเซิร์ฟ Public หรือว่าอื่นๆเนี่ยก็มาสร้างในเซิร์ฟ Invite Only แทน เพราะจะช่วยให้เวลาเกมโหลดเนี่ยมันโหลดได้ไวขึ้นมากๆ และในขณะที่เรากำลังเล่น Heist อยู่เนี่ยมันก็ไม่ค่อย lag มากถ้าเทียบกับพวกเซิร์ฟ Public หรือว่าเซิร์ฟที่มีคนอยู่เยอะอะไรแบบนี้ บวกกับเวลาที่เราเล่น Heist เสร็จไปแล้วภารกิจหนึ่งใช่ไหมพอเล่นเสร็จภารกิจหนึ่งเนี่ยเกมมันจะพาเรากลับมาที่เซิร์ฟเวอร์ดั้งเดิมที่เราสร้างห้องอยู่นั้น ถ้าเกิดว่าเราสร้างเป็นเซิร์ฟ Invite Only ไว้อยู่เนี่ยเกมมันจะโหลดไว เพราะว่าหลักๆก็มีแค่เราแล้วก็เพื่อน สอง สาม สี่ คนอะไรกันว่าไปที่เราเพิ่งทำ heist เสร็จมาอยู่แค่นั้นไม่มีคนอื่นอยู่ในเซิร์ฟแล้ว แต่ถ้าไปเซิร์ฟ Public นี่โอ้โห บางทีมันมีกัน ยี่สิบสามสิบ คนแบบเนี้ยเกมมันก็จะโหลดนานๆ แล้วก็บางทีนี่เสี่ยงมาเจอแฮกเจออะไรแบบนี้ด้วยก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะงั้นผมก็จะแนะนำเลยถ้าเราไม่อยากจะมองภาพมุมสูง ดูเมฆดูท้องฟ้าอะไรแบบนี้บ่อยๆ ก็ให้ไปทำหรือว่าสร้างห้อง heist ในเซิร์ฟ Invite Only ซะ โดยเฉพาะคนที่เน็ตไม่ค่อยเสถียรนี่โอ้โห วิธีนี้นี่เป็นประโยชน์มากๆ จะได้ช่วยหาเงินให้เพื่อนโดยภารกิจ Heist ได้อย่างราบรื่น แล้วก็ตัดปัญหาเรื่องเซิร์ฟ lag หรือว่าเน็ตกากไปได้ระดับหนึ่งแหละสำหรับข้อต่อมานี่เกม gta Online มัน ยังไม่มีระบบส่งเงินให้เพื่อนนะในตอนนี้นะ เอาจริงๆนี่เมื่อก่อนมันเคยมีระบบส่งเงินให้เพื่อนอยู่แหละ แต่ว่า Rockstar เขาเอาออกจากเกมไป เพราะดูเหมือนมันจะโกงไปนิดนึง ระบบ Economic ในเกมมันค่อนข้างที่จะเสียหายนะ เพราะว่าคนโอนกันไปโอนกันมาโอนไวกับ ที เอส Over อีกอะไรแบบนี้ แต่ถึงอย่างนั้นนี่เราก็ยังแบบสามารถแชร์สิ่งต่างๆให้กับเพื่อนได้ในเกม เช่น สามารถส่งปืนได้แต่ว่าเราต้องไปบายปุ่มหรือว่าปรับปุ่มในการตั้งค่าก่อนนะ ถึงจะแบบส่งปืนให้เพื่อนได้ แต่ปืนมันก็ไม่ได้อยู่ถาวรนะ แบบถ้าออกเข้าเกมใหม่มันก็หายไปอยู่ดีแหละ มันก็เป็นการแชร์ปืนให้ใช้ชั่วคราวมากกว่าต้องพูดงี้ มันก็จะมีประโยชน์สำหรับคนที่ทำภารกิจ Heist แล้วเพื่อนยังไม่มีเลเวลหรือว่ายังไม่มีปืนอะไรที่มันแรงๆ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนใช้ก่อนได้ แล้วก็เราสามารถโทรเรียก mucker ได้ในการโทรหาไอ้ลามาเดวิสคนนี้ มันก็จะเป็นการโทรเรียกให้มีหัวขโมยเนี่ยมาวิ่งราวฉกเงินจากคนที่เราเลือกเอาไว้ไป แล้วก็ให้เพื่อนของเราเนี่ยโทรเรียกไอ้หัวขโมยคนนี้มาขโมยเงินจากเราไปก็ได้ ถ้าเรามีเงินเยอะแล้วนะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ไม่ได้มากมายมหาศาลอะไรขนาดนั้นนะมันก็ได้แค่นิดเดียวอะผมว่าเอาเวลาไปทำภารกิจอย่างอื่นนี่รวยกว่าเยอะ แล้วก็มีอีกหนึ่งระบบที่มันคล้ายๆกันก็คือระบบปาร์ตี้หรือการทำตั้งค่าหัว โดยการโทรหาเลสเตอร์ แล้วก็เลือกคนที่เราอยากจะเซตค่าหัว แต่มันก็ต้องใช้เงินในการตั้งค่าหัวด้วยนะ แถมจะต้องมี สาม คนด้วยในการทำแบบนี้ คนหนึงก็แบบเป็นคนที่รอเอาเงิน ส่วนอีกคนนึงก็เป็นคนที่รอโดนตั้งค่าหัว ส่วนอีกคนนึงก็คือคนที่ตั้งค่าหัว มันดูยุ่งยากแล้วก็ได้เงินไม่เยอะด้วย ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่อ่ะ เป็นเหมือนกับระบบที่เอาไว้เล่นกับเพื่อนฮาๆซะมากกว่าที่จะเอามาส่งเงินซีเรียสจริงจังอะไรแบบนี้ มาดูอีกข้อหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะจริงจังกันเลยดีกว่า นอกจากระบบ Heist แล้วก็สิ่งที่ผมแนะนำเลยที่จะเป็นวิธีหาเงินให้เพื่อนเนี่ย ก็คือการทำ วี ไอ พี Work บวกกับ Client Job ที่มันจะตกแบบรายได้เนี่ยได้ชั่วโมงละ สามแสน เลยทีเดียว จากที่ก่อนหน้านี้ผมคุยไปนะว่าคนที่อยู่ในตี้ ซี อี โอ เนี่ยเราจะได้ชั่วโมงละ สี่หมื่น ใช่ไหม แต่สำหรับคนที่มี ซี อี โอ แล้วก็มี Night Club แล้วก็มีรถเทเลไบต์สามอย่างนี้เราสามารถหาเงินให้เพื่อนได้สูงสุดถึงชั่วโมงละ สามแสน เลยทีเดียว โดยวิธีทำเนี่ยเราก็เป็นหัวตี้นะ แล้วก็สมัคร ซี อี โอ เสร็จแล้วก็ชวนเพื่อนให้มาอยู่ในปาร์ตี้เดียวกับเรา พอเพื่อนมาอยู่ในปาร์ตี้เดียวกับเราแล้ว เราก็เริ่มทำ Client Job ของรถเทเลไบต์เนี่ยไปเรื่อยๆ หลังจากจบภารกิจหนึ่งแล้วนี่ก็เราไม่ต้องออกปาร์ตี้ ซี อี โอ นะ ให้เราทำ วี ไอ พี Work ของ ซี อี โอ ต่อเลย ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ Client Job บนรถเทเลไบต์สลับกับ วี ไอ พี Work ถ้าเรามีรถไวๆ อย่างเช่น Oppressor Mark สอง พวกเฮลิคอปเตอร์ พวกเอ่อรถสปอร์ตอะไรก็ว่าไปเนี่ย ผมว่าแป๊บเดียวมันก็เสร็จภารกิจได้ แล้วถ้าเราแบบทำเซียนๆเลยนี่ก็เฉลี่ยชั่วโมงละ สามแสน อย่างที่ผมบอก แล้วเงินที่เราได้นี่ก็ได้ทั้งหัวตี้แล้วก็ลูกตี้ทุกคนเลย แต่รู้สึกว่าลูกตี้นี่จะได้เงินเยอะกว่าหัวตี้นิดนึง เพราะว่ามันมีรายได้จาก ซี อี โอ ในทุกๆ สิบห้า นาทีที่ผมพูดถึงไปตอนแรกนะ ไอหัวตี้เนี่ยมันจะไม่ได้รายได้ตรงนี้ก็จะเสียเปรียบนิดนึง ทำให้วิธีการหาเงินตรงนี้เนี่ยมันสามารถเทียบชั้นกับการเล่น Heist ได้เลยนะ แถมจะดีกว่าการเล่น Heist นิดนึงก็ตรงที่ในขณะที่ ไอหัวตี้ ซี อี โอ คนนี้เนี่ยกำลังไปวิ่งทำ Client Job สลับกับ วี ไอ พี Work อยู่ ลูกตี้คนอื่นนี่ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรก็ได้อะนั่งนั่งนอนนอนหรือว่าต่อยเล่นกันอะไรก็แล้วแต่ทำไปเถอะ หรือจะอยู่เฉยๆไปเลยก็ได้ แต่ขอแค่ไม่โดนเตะออกจากเซิร์ฟเวอร์หรือว่าไปพับหน้าจอดู YouTube หรือว่าเล่นเกมอื่นอะไรแบบนี้ก็พอ เพราะว่ามันจะโดนเตะออกจากเซิร์ฟนั่นแหละ ให้เราแบบหาอะไรทำขับรถเล่น ให้ตัวละครของเราขยับอยู่ตลอดเวลาก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่ในภาพรวมนี่มันก็จะดูน่าเบื่อนะ เพราะว่าลูกตีนี่นั่งกินนอนกินไม่ได้ทำอะไรเลย แต่วิธีนี้มันก็แสดงให้เห็นว่า ซี อี โอ นี่ได้เปรียบกว่า เอ็ม ซี เยอะเลย ผมรู้แหละว่าไม่ใช่ทุกคนนี่จะมีไนท์คลับหรือว่ามีรถเทอราไบต์ให้ได้ทำ client job กันทุกคน เพราะว่ามันต้องใช้ทุนที่ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกัน ถ้าเทียบกับการเล่น heist อะไรแบบเนี้ยแค่ใช้เงิน สองแสน ไปซื้อ High End Apartment ก็เริ่มทำ heist ได้เลย แต่การเล่น heist มันก็จะยากกว่านิดนึง เพราะว่าต้องใช้การสื่อสารแล้วก็ต้องคุยกันอะเวลาเล่น เสี่ยงภารกิจ fail ด้วย ถ้าเราเล่นกับผู้เล่นใหม่อย่างนี้ มันก็จะเสียเวลาขึ้นไปอีก บางที หนึ่ง ชั่วโมงเราอาจจะไม่ถึง หนึ่งแสน ก็ได้สำหรับผู้เล่นใหม่ เพราะว่าเขาต้องลองผิดลองถูกก่อน ด้วยความที่เขาไม่เคยเล่นนะแหมก็ขึ้นต้นด้วยผู้เล่นใหม่อะแต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยการได้ลองผิดลองถูกมันก็ได้ความสนุกอะนะ อย่างเช่นแบบเพื่อนที่มันยังเลเวลกากอยู่นี่เขาทำอะไรพลาดอย่างเงี้ยแล้วก็แกล้งทำเป็นด่าทำเป็นแหย่เล่นๆอะไรแบบนี้เหมือนกับเป็นการรับน้องอ่ะมันได้ความสนุกมันได้ความเฮฮากว่าตามฉบับแบบ gta ที่ผมจะบอกก็คือมันไม่มีวิธีที่ดีที่สุดนะทั้ง Heist แล้วก็เล่น Client Job กับ วี พี Work นี่มันอยู่ที่เราอะว่าเราอยากเล่นอะไรมากกว่า ก็ให้ดูอารมณ์แล้วก็ความเหมาะสมของเราด้วย มันไม่มีวิธีที่ผิดหรือว่าวิธีที่ถูกหรอก โอเค นี่ก็เป็นแค่หนึ่งในวิธีที่แบบผมใช้ส่วนตัวแล้วก็ผมเห็นว่ามันน่าสนใจดีก็เลยเอามาแชร์ให้คนเขารู้กัน ถ้าเกิดว่าใครมีวิธีที่ดีกว่า หรือว่าอยากจะคุยอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคนที่ยังเป็นผู้เล่นใหม่ แล้วก็ยังไม่รู้ข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเกมนี่ผมก็ทำ playlist เอาไว้ที่คำอธิบายด้านล่างคลิปเอาไว้แล้ว ผมแนะนำให้ดู playlist นั้นแล้วก็ดูเกือบทุกคลิปเลย ดูทุกคลิปเลยก็ดีนะ เพราะว่าถ้าดูจบแล้วนี่โอ้โหเล่นเก่งมากๆอะ่ะ ถ้าดูมาถึงขนาดนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยละกันถ้าไม่ว่าอะไรนะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอตัวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย